เลิกกันแล้ว น้ำหวาน ไฮโซแชมป์ ลบรูปคู่เกลี้ยงไอจี โพสต์สตอรี่ The end แถมอันฟอลโลว์กันหลายครั้ง ทำเอาหลายคนจับตามองความสัมพันธ์ของคู่รักหวานเวอร์ อย่างน้ำหวาน เดอะเฟซ กับแฟนไฮโซแชมป์ จิรัฏฐ์ ที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มักจะสาดความหวานใส่กันทุกเทศกาล แม้จะเจอวิกฤตโควิด-19 ก็จับมือผ่านอุปสรรคมาด้วยกันด้วยพลังจากรัก แต่ล่าสุดในวันที่ 22 มิถุนายน น้ำหวานและไฮโซแชมป์ถูกชาวโซเชียลเพ่งเล็งความสัมพันธ์เมื่อทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างไม่กดฟอลโลว์กันแถมรูปคู่หวานเจี๊ยบที่เคยโพสต์เอาไว้ก็หายไปด้วย งานนี้ชาวเน็ตจึงแปลกใจ เพราะว่านี่ไม่ใช่การอันฟอลโลว์กัน และเป็นการลบรูปคู่ครั้งแรก หากเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วจึงสงสัยว่า เป็นเพียงแค่การงอนกันธรรมดาหรือสะบั้นรักกันแล้ว แถมไอจีของน้ำหวานและไฮโซแชมป์ตอนนี้ก็ยังไร้ร่องรอยการเคลื่อนไหวว่าทั้งคู่จะอยู่ด้วยกัน มีเพียงสตอรี่หนึ่งที่เขียนไว้ว่า The end คงต้องรอดูกันยาวๆว่าจะเลิกกันจริง หรืออาจจะเป็นแค่การปิดกั้นการมองเห็นก็เป็นไปได้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ